สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiST S วัน กันอีกเช่นเคยนะโดยในวันนี้ครับผมก็จะมาอัปเดตข่าวสั้นๆนะครับผมเกี่ยวกับทางด้านของการย้ายเซิร์ฟนะหลายๆคนนะครับผมทัก inbox มาถามผมว่าพี่ครับย้ายเซิร์ฟยังไงนะครับผมเห็นภาพหลุดกันมันคืออะไรพี่ครับขออธิบายให้ผมได้ฟังหน่อยโอเคเดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปนี้ครับผมว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเกี่ยวกับการย้ายเซิร์ฟอะไรต่างๆเนาะที่มีแชทหลุดของคุณ จี เอ็ม View เนี่ยส่งมานะครับผมแล้วก็โพสต์ลงกลุ่มกันเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับผมแต่ก่อนอื่นเนี่ยสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกนั่นก็คือร้านเติมเกม PowerPay ครับสะดวกเติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทางร้านเติมเกม PowerPay เนี่ยเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับไม่ว่าจะเป็นเกม Douluo Dalu Genshin Impact นะครับผมแล้วก็ล่าสุดเนี่ยโครงการ Star Rail คาดว่าน่าจะมีครับดังนั้นเนี่ยหากใครอยากจะเติมก็สามารถไปเติมได้ที่ร้านเติมเกม PowerPay เลยนะโดยการ search เข้าไปใน Facebook ครับว่า P O W E R P A Y หรือว่ากดที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับอย่าลืมไปใช้บริการกันแล้วก็ในหน้าชำระสินค้าของร้านเติมเกม PowerPay เนี่ยจะมีปุ่มให้กดเลือกสนับสนุนสตรีมเมอร์ทุกคนเนี่ยอย่าลืมเลือกเป็นช่อง BLACKLiST S วัน กันด้วยนะครับก็จะเป็นการสนับสนุนผมอีกช่องทางหนึ่งนะก็จะได้มีกำลังใจนะครับผมในการที่ผมจะได้มาทำคลิปนะครับผมเกี่ยวกับข่าวสั้นพวกนี้นะโดยแชทก็จะเป็นประมาณนี้ครับก็สวัสดีครับพี่นะครับผมขอแจ้งอะไรหน่อยได้ไหมทีมงานเนี่ยกำลังทดสอบระบบของการย้ายเซิร์ฟจึงจะสุ่มตัวละครส่วนหนึ่งมานะครับผมเข้าร่วมในการย้ายเซิร์ฟครับผมอ่ะไม่ทราบว่าพอที่จะสะดวกไหมซึ่งแชทตรงนี้นะครับผมถามว่าย้ายเซิร์ฟกันยังไงอันนี้เป็นแชททางด้านของคนที่เติมเยอะๆนะครับผมเขาก็จะมีไลน์ของคุณ จี เอ็ม View เนาะอ่ะตรงนี้นะครับผมหากใครเนี่ยอยากจะย้ายเซิร์ฟนะผมก็จะสามารถย้ายได้นะซึ่งตรงนี้ขอบอกไว้ก่อนว่าเขาแค่ทดสอบนะครับผมเขาเอาคนที่แบบว่าพลังเยอะๆมาลองดูก่อนนะว่ามีการย้ายได้ไหมซึ่งการทำแบบนี้นะครับผมคาดว่าในอนาคตหลังจากที่มีการทดสอบสำเร็จนะครับผมเป็นไปได้อย่างด้วยดีเนาะก็อาจจะมีระบบเพิ่มนะครับผมให้เราเนี่ยได้ทำการย้ายเซิร์ฟเข้ามาให้เราเนี่ยได้ย้ายกันสำหรับใครที่กำลังเหงาๆนะครับผมโอ้โหเซิร์ฟเราเนี่ยจากร้างกันไปนานแล้วนะครับผมก็จะสามารถมีเพื่อนได้นะครับผมโดยการย้ายนะที่นี้ครับเดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขต่างๆนานากันเลยดีกว่าครับว่าเงื่อนไขการย้ายของเขาเนี่ยมีอะไรบ้างเนาะหนึ่งเลยครับในช่วงเวลาที่มีกิจกรรมนะครับผมจะไม่สามารถย้ายเซิร์ฟได้นะสองครับผมหากมีกิจสำหรับผู้เล่นเก่ากลับมาจะย้ายไม่ได้นะครับผมอ่ะอันนี้อย่างที่สองแล้วสามนะครับผมเวลาย้ายเนี่ยจะมีเซิร์ฟที่ให้เลือกครับแล้วก็มีวงเล็บไว้นะตามเลเวลพลังต่างๆนะครับผมอ่ะก็จะสามารถย้ายเข้าไปได้ครับเซิร์ฟที่จะย้ายนะครับผมพลังของตนเองเนี่ยจะต้องอยู่ top ประมาณ สี่ถึงหนึ่งร้อย ครับผมหากพลังสูงเกินเนี่ยจะไม่มีให้เลือกนะครับผมแล้วก็มีดอกจันไว้อีกเซิร์ฟที่เปิดน้อยกว่า สี่สิบ วันก็จะไม่สามารถเข้าได้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้จะไม่มีให้เลือกนะต่อไปเงื่อนไขที่สี่นะหากเคยย้ายไปแล้วหนึ่งครั้งจะไม่สามารถย้ายได้อีกยกเว้นนะครับผมต้องรอการอัปเดตเท่านั้นนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เราไปดูหัวข้อที่ห้ากันเลยดีกว่าครับเพราะว่าการย้ายเซิร์ฟเกี่ยวกับข้อมูล ไอ ดี นะครับผมตัวละคร ต้องการลงชื่อนะครับผมยืนยันต่างๆ เพื่อที่จะย้ายได้นะ หากตกลงร่วมย้ายนะครับผมรอทีมงานอันนี้ก็จะเป็นทางด้านของข้อตกลงต่างๆ นานาแล้วเนาะอันนี้ก็ไม่น่าจะเกี่ยวกับพวกเราแล้วมันก็จะมีเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างนะ ต้องรอดูครับผม หลังจากมีการ test ระบบเสร็จแล้วก็คาดว่าน่าจะมีให้พวกเราเนี่ยได้ย้ายเซิร์ฟมั้งนะ <laughs> ก็น่าจะมีให้ย้ายนะครับผมเขากำลังทดสอบนะก็เขียนอยู่ว่ากำลังทดสอบอะไรประมาณนี้ ซึ่งคนที่ได้ทดสอบเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของคนที่เขาเติมไปเยอะแล้วมีไลน์ของ จี เอ็ม นะครับผมก็จะเป็นการสุ่มเอาไปทดสอบกันนั่นเองครับหากสำเร็จเนี่ยก็น่าจะมีนะอ่ะเอาไว้เป็นประมาณนี้ละกันหากใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้ผมด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ Goodbye ทุกคน
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You say you're on my way fuck you bitch what keep for กูไปสักทีไอ้สัสไม่ว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงพวก